เพชรจีจ้า ลูกเจ้าพ่อโรงต้ม The Queen แห่งวงการมวยหญิง ไฟแรกเข้าสู่ ONE ลุมพินี ชนะ ที เค โอ ฟานี่เปยอมวี ไฟที่สอง ชนะ ที เค โอ อิเนส พิลุติ ไฟสาม เข้าสู่ ONE Championship ชนะลาล่าเฟอร์นันเดส ในเวลาแค่ ยี่สิบหก วินาที ไฟสี่ บนเวที ONE Championship ยังคงรักษา clean sheet ด้วยการชนะ ที เค โอ เธอคือ The Queen ประโยคที่ว่าขยันผิดที่ สิบ ปีก็ไม่รวย คำจำกัดความที่มิสเตอร์ป๋อง พิธีกรคนดังแห่งศึก ONE กล่าวถึงเพชรจีจ้าเอาไว้ น่าจะเป็นเรื่องจริงแหละครับ เพราะว่าชีวิตของเพชรจีจ้านั้น แม้จะโลดแล่นอยู่ในวงการกำปั้นมาตั้งแต่เป็นเด็กหญิง แต่ชื่อเสียงของเธอยังไม่โด่งดังอย่างที่ควรจะเป็น จนกระทั่งได้เซ็นสัญญามูลค่า หนึ่งแสนเหรียญสหรัฐ เข้าสู่สังเวียนของ ONE Championship พร้อมกับฉายา The Queen ที่ The Boss ชาตรีศิษย์ยอดธงมอบให้ เพชรจีจ้าก็เปรียบเหมือนเพชรที่ถูกเจียระไนแล้ว และพร้อมจะกลับมาเจิดจรัสบนสังเวียนค้ากำปั้นอีกครั้ง
ความฝันที่หนูอยากจะก้าวเข้าไปอีกก็คือเป็นแชมป์มวยไทยด้วยค่ะถ้าเราเป็นแชมป์คิกบ็อกซิ่งใช่ไหมก็อยากจะขึ้นไปเป็นแชมป์มวยไทยด้วยค่ะรุ่นอะตอมเวทค่ะแล้วก็อาจจะเรียนรู้เกี่ยวกับ เอ็ม เอ็ม เอ ด้วยค่ะคืออยากเริ่มฝึกค่ะในอนาคตข้างหน้าอาจจะได้ได้ชกค่ะสักปีสองปีค่ะก็ยังไม่แน่ว่าเราจะได้ไปชกในกติกา เอ็ม เอ็ม เอ ด้วยหรือเปล่าค่ะ คุณพ่อคุณแม่เขาก็จะไปดูหนูตอนชกค่ะส่วนคุณพ่อเขาจะมาดูหนูตอนซ้อมด้วยค่ะคือในระยะหนึ่งเดือนสุดท้ายค่ะคุณพ่อเขาจะมาช่วยดูแลเรื่องการวิ่งการฝึกซ้อมหรือว่าเรื่องการใช้ชีวิตหรือว่าทุกอย่างค่ะช่วยเหลือได้ทุกอย่างพ่อก็จะช่วยทุกอย่างเลยค่ะเวลาต้องการอะไรพ่อก็จะหามาให้เราทุกอย่าง เจ็บตัวมีค่ะชกกับนักมวยชายตอนนั้นอายุประมาณสิบเอ็ด สิบสองขวบค่ะเขาเป็นมวยซ้ายแล้วทีนี้ช่วงเด็กๆหนูหนูคิดว่าหนูเป็นมวยที่แพ้มวยซ้ายแล้วเขาเตะขาพับในพับนอกเตะขาจนเราหมดยกสามยกสี่พ่อถามว่าไหวไหมแต่หนูคิดว่าหนูจะยืนให้ครบห้ายกค่ะเพราะว่าตอนนั้นชนะมาตลอดค่ะนานๆที่จะแพ้ค่ะหนูก็พูดว่าไหวค่ะแต่คือเราเตะขาระบมโดนเตะเจ็บหมดแล้วค่ะแต่หนูก็กลับมาชนะเขาหนูคิดว่าไฟนั้นเป็นไฟที่เจ็บที่สุดจำว่าเราเคยเจ็บโดนเตะขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ให้คุณพ่อคุณแม่ค่ะแล้วหนูก็อยากจะปลูกบ้านให้คุณพ่อคุณแม่อยู่ด้วยแล้วหนูก็อยู่ด้วยกับคุณพ่อคุณแม่ค่ะแล้วก็อยากทำค่ายมวยด้วยหนูคิดว่าค่ายมวยนี่หนูอยากทำมานานนะคะหนูจะสอนแบบว่ามวยสากลด้วยมวยไทยด้วยค่ะเพราะหนูก็ชอบชอบสอน หนูอยากไปเปิดประสบการณ์แบบไปเที่ยวนอกโลกค่ะน่าจะสนุกหนูชอบบรรยากาศต่างประเทศด้วยนะหิมะลมเย็นค่ะ เรื่องการการยืนแล้วก็การสเต็ปเท้าค่ะแล้วก็ขยันออกอาวุธค่ะเพราะว่าหนูก็เป็นมวยไทยหนูก็ชอบศอกใช่ก็เหมือนอาวุธหลักๆหนูก็ไม่ได้ใช้แต่ว่าหนูก็พัฒนาความเร็วค่ะแล้วก็ฝึกความเร็วแล้วก็อาจจะยากกว่าก็ทดแทนด้วยมีหมัดที่เร็วค่ะแล้วก็มีสเต็ปเท้าที่คล่องแคล่วขึ้นค่ะ
และในวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม เพชรจีจ้าจะขึ้นชกคิกบ็อกซิ่งเป็นครั้งแรก และนับเป็นไฟต์สำคัญ เพราะจะเป็นการชิงแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งรุ่นอะตอมเวทเฉพาะกาล เธอจะมีความมั่นใจขนาดไหน ติดตามกันต่อในภาค สอง ของเพชรจีจ้าใน The Hero ตอนพิเศษทาง MGR Sport ในวันพรุ่งนี้ครับ
คือความมั่นใจหนูร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะเกินร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะเพราะว่าเราฟิตซ้อมไปด้วยค่ะหนูก็คิดว่าก็เกมน่าจะสนุกค่ะ